ตับตับ เด็กๆก็ถูกหลอกว่าระวังตุ๊กแกจะมากินตับ พอเป็นผู้ใหญ่หน่อยค้าขายอะไรอะไรบางทีก็พูดว่าถูกหลอกกินตับ อ่ะ ทำไมถึงว่าให้กินถึงตับแสดงว่ากินสิ่งสำคัญแหละ ก็เพราะจริงๆแล้วตับมันก็สำคัญนะ สำคัญที่สุดในร่างกายเหมือนกัน แล้วก็ตับก็เป็นต่อมที่มีท่อต่อมมีท่อที่ใหญ่ที่สุด ลักษณะของตับมันจะอ่อนนุ่ม อยู่ใต้กระบังลมทางด้านขวา ขยับมาทางขวาหน่อย ถือว่าถ้าหากว่าขาดตับเมื่อไร เราก็ไม่สามารถจะมีชีวิตอยู่ได้ ฉะนั้นให้ใครมากินตับเราไม่ได้ ตุ๊กแกก็จะกินตับเด็กไม่ได้นะ ถ้ากินตับเด็กจริงๆตาย มาพูดถึงหน้าที่ของตับ อันดับแรกสร้างน้ำดี โดยน้ำดีที่ตับสร้างขึ้นจะถูกส่งไปเก็บไว้ที่ถุงน้ำดีก่อน จนเมื่อมีอาหารเข้ามาในลำไส้เล็กส่วนต้น ถุงน้ำดีก็จะส่งน้ำดีไปที่ลำไส้เล็กส่วนต้น เพื่อย่อยอาหารประเภทไขมัน ก็เรียกว่าตับสร้างน้ำดีอันดับแรก อันดับสอง เก็บกลูโคสไว้ในรูปไกลโคเจนเพื่อเป็นพลังงานสำรอง นี่เราได้พลังงานสำรองแล้วนะ อันดับสามกำจัดสารพิษที่เข้ามาในร่างกาย แต่สารพิษบางชนิดเช่นแอลกอฮอล์ ยาฆ่าแมลง เมื่อถูกนำมากำจัดที่ตับจะทำลายตับทำให้ตับแข็ง นี่ พวกคนที่ดื่มแอลกอฮอล์มากๆก็เป็นโรคตับแข็ง เพราะแทนที่จะดีกลับไปทำลายตับ เพราะว่ามันชนะตับมันก็ทำลายตับได้ อันดับ 4 มีเซลล์ที่ทำหน้าที่จับกินและทำลายเชื้อโรค ในตัวตับเนี่ยมันมีเซลล์ดี คอยดักเลย คอยดักเชื้อโรค เราไม่มีเชื้อโรคเข้า ตับก็ไม่ต้องทำงานเยอะ อันดับ 5 สร้างวิตามิน A จากสารแคโรทีน สร้างวิตามิน E จากสารแคโรทีนเป็นยังไง สารแคโรทีนนี่มันจะเป็นสีเหลืองสีส้มอย่างเช่น อะไร ฟักทอง หรือ สีเหลืองๆที่เป็นสีเหลือง มะละกอ หรือแครอทอะไรพวกนี้ นะ สร้างอันนี้มีหน้าที่สร้างวิตามิน A อันดับ 6 สร้างโปรตีนที่ช่วยทำให้เลือดแข็งตัว เช่น ไฟบริโนเจน โปรทรอมบินเนี่ยสร้างโปรตีนโอ้สร้างทั้งวิตามินสร้างทั้งโปรตีน อันดับ 7 สร้างสารเฮพาริน ซึ่งช่วยป้องกันการแข็งตัวของเลือด เลือดเนี่ยมันเป็นของเหลว ถ้ามันแข็งตัว มันก็อยู่ไม่ได้ เพราะเลือดมันก็ไม่สามารถที่จะ ไหลเวียนไปได้ อันดับ 8 เป็นแหล่งสร้างพลังงานความร้อนให้แก่ ร่างกาย อันดับ 9 เป็นแหล่งสะสมวิตามิน A D B12 รวมถึงธาตุเหล็กและทองแดง สะสมพวกสารอาหารดีๆทั้งนั้นเลย อันดับสุดท้าย ก็สร้างเม็ดเลือดแดง ในช่วงที่เป็นทารกในครรภ์ ตับนี่ สำคัญตั้งแต่ อยู่ในท้องเลย เด็กอยู่ในท้องมีตับ ที่มาสร้างเม็ดเลือดแดง สร้างเม็ดเลือดแดงตับมีความ สำคัญถึง10ประการ นั้น เราก็ ใส่ใจดูแลไม่ให้ สิ่งใด ไปทำลายตับ ภาษาอังกฤษของคำว่าตับนี่ก็ใช้คำว่า liver liver ตัวนี้ อย่าปล่อยให้ใครมากินตับเราเข้าไปล่ะ เพราะว่าตับ ถูกกินเราก็ตาย อาหารก็ต้องสะอาดเพื่อ ไม่ให้ ตับถูกทำลาย เพราะว่าทำลายมากๆก็ตับมันก็อ่อนแอ อ่อน ไม่ดี เชื้อโรคก็เป็นโรคนั่นโรคนี่ โดยเฉพาะ โรคยอดฮิตก็ โรคตับแข็ง